พี่แก้มสวัสดีค่ะ พี่ปอนะคะ บี เอฟ เอฟ ทุกคนเลยทุกคนแบบสละเวลามาให้มิ้วกี้ซึ่งมันโคตรดีมากๆเลยค่ะ ขอบคุณมากๆจริงๆทุกคนคือส่วนสำคัญในชีวิตของมิ้วกี้ค่ะ มากๆค่ะ
So everyone here is here today, and uh, Milky was saying how time is really important to everybody, and she would like to thank everybody here today for taking all of your time. She's mentioned names, but um, I'm sure you all know each other <laughs> here.
อืม
But uh, Milky would like to say thank you for taking uh, your precious time to be here today.
ครับผมนะฮะเมื่อกี้เราพูดถึงบุคคลที่สำคัญไปแล้ว งั้นเรามาพูดถึง role model ดีกว่า บุคคลที่เป็นต้นแบบหรือเป็นไอดอล
โอ้ โอ้
ของอาจจะมากกว่าหนึ่งก็ได้ คือคนที่มิ้วกี้มองว่าผู้หญิงคนนี้ผู้ชายคนนี้หรือบุคคลคนนี้แหละที่สามารถเป็น
อ่ะ
inspiration ให้กับตัวมิ้วกี้ และสามารถ aspire มิ้วกี้ให้มาเป็นมิ้วกี้ในวันนี้ได้ด้วย
คนแรก my mom ค่ะ is her ค่ะ แม่คือต้นแบบในชีวิตของมิ้วกี้ค่ะ แม่เป็นผู้หญิงที่เก่ง แล้วก็อดทนแล้วก็ต่อสู้ เราเรามาจากความลำบาก แต่ว่าเราภูมิใจมากที่เรามีแม่นะคะ แล้วก็พ่อด้วย แล้วก็น้องสาวของเราด้วยค่ะ แล้วก็กเนชนะคะ is you ค่ะ
อ๋อ
ใช่ค่ะ
ตบมือให้กาเนสหน่อยได้ไหมครับวันนี้น้องมาร่วมงานด้วย
So role model or anyone who has inspired Milky would be, of course, her mom.
นะฮะ
Her mom is a role model. She fought so hard. โอ้จะร้องไห้ตามแม่แล้วแม่ตบมือให้คุณแม่อีกครั้งหนึ่งด้วยนะคะ
ขอทิชชู่ที่ไม่ใช่ปากกาให้คุณแม่ด้วยครับ
My My mom is a role model. She fought hard for me. I'm very proud of her, my sister, my dad, and of course, my son, Ganesh.
โอเค นี่คือ part ของ Family แล้วถ้าก็ part ของวงการหรือภาพขององค์รวมในการทำธุรกิจ
ค่ะ
มิ้วกี้มีใครเป็นไอดอล
คนแรกเลยนั่งอยู่ข้างหน้าค่ะ คุณลูกเกดเมทินีกิ่งโพยมค่ะ
ว้าว
คือตอนนั้นจะเล่าให้ฟังว่ามันมีโฆษณาออกมาว่าแบบเฮ้ยเขามีประกวด Sexy Leo Girls
อ่ะ
เราก็แบบเราเราพี่ลูกเกดเขาก็จะสง่าเป็นนางพญาของเขาอยู่แล้ว
อ่าฮะอ่าฮะ
แล้วเราก็แบบเฮ้ยเขาสวยมากเลยว่ะแบบเราอยากแบบเป็นหนึ่งในรูปของเขาอะไรเงี้ย
อ่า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 
แล้วแบบเธอเชื่อป่ะแบบไอ้ตอนที่เราคิดอ่ะเราก็ไม่ได้คิดว่าวันหนึ่งอ่ะเขาจะเป็นคนมอบมงกุฎให้เรา
โอ
วันที่เราเป็น
้
The Winner Sexy Leo Girl
โอ้เหรอ
ใช่ค่ะพี่ลูกเกดเป็นคนมอบให้
สุดยอดมาก
ใช่
อย่าเล่าเยอะ มันควรจะอยู่ในนี้ <laughs> อยู่ในนี้ด้วยใช่ไหม
คือตอนเนี้ยชีเล่าเยอะแล้วชีเล่าเยอะแล้วแม่ให้คนอื่นไปซื้อหนังสือด้วย
คุณเล่าเยอะอยู่นะอันเนี้ย
อ๋อโอเคโอเคโอเค
เออ เรื่องพี่ลูกเกดอยู่ในนี้มีวันที่ประกวดมี
เออ
แล้วต้องมีสิตอนประกวด
ใช่เป็น Google มีเลยคือพี่เกดเป็นแบบเป็น role model ของมิวกี้
Google มีก็ช่างมันมีในนี้ด้วยในนี้ด้วย
มีในนี้ด้วย มีในนี้ด้ ด้วย
แหม่ต้องดูต้องซื้อหนังสือแล้วนะฮะ
ต้องซื้อค่ะ
ต้องซื้อ
ต้องซื้อนะฮะเพราะว่าผมเชื่อว่าทั้งใน Google และทั้งที่พูดตอนนี้อาจจะไม่ละเอียดเท่าที่มีหนังสือ
ไม่ละเอียดไม่
ใช่ค่ะในหนังสือ
อ่ะ
ละเอียด
มีหนังสือมี หนังสือมี
So other from other from um, um, Milky's parents, um, another person who really, really inspires her is คุณลูกเกด เมทินีนะคะ the O G supermodel of Thailand.
Woo! Yeah.
So Milky was saying she saw a commercial saying there's a contest of uh, Miss Sexy Leo back in the days,
Yes.
and she looks up to พี่ลูกเกด a lot as if, oh, she's she's a queen, you know, I want to be like her.
Yeah.
I want to be part of her ลูกสาว the girls.
Yeah, yeah.
So she actually signed up. Um, everything is going to be in the book. We don't want to talk too much about it, so buy the book.
<laughs>
But she said that basically she never thought that one day คุณลูกเกด
Yeah.
will be the person who puts a crown
Yeah.
on her head.
Wow. แล้วความตลกคือตอนที่แม่เขามอบมงกุฎให้ฉันน่ะ ไม่รู้เขาจำได้ปะ
อ๋อ
นี่นี่ก็เล่าเยอะจังเลยบอกให้คนไปซื้อ
ไม่
เออ
ไม่ไม่
ไม่ต้องเล่าเยอะ
detail detail ทีนี้มันไม่มี
อ๋อโอเค
อ๋อโอเคอ่ะ
ก็คือ ตอนนั้นน่ะพี่ลูกเกดมอบมงกุฎให้ฉัน แล้วนางก็พยายามติด แล้วมันติดไม่ได้ เขาบอกว่าอะไรปะเอามือขึ้นมา
อ่า
ถือ ถือ แล้วยกเรายกมงกุฎขึ้นภาพของกูไม่เหมือนคนอื่นของกูเป็นอย่างนี้
อ๋อไม่ได้ติดหัว
<laughs> ไม่ได้ติดหัว
อ๋อ
ใช่ เขาบอกให้กูอะเอามือมา เอามือมา ยกยกมือขึ้น กูก็อ่ะ
อ๋อ
It's not just a typical crowning moment.
Yeah, yeah, yeah.
It is not.
อ๋อนี่มีภาพอยู่ในหนังสือ
Other people would have the crown on the head, but because due to some technical problem, คุณลูกเกด
Yeah.
was saying, "Give me your hand, give me your hand, give me your hand." She placed the crown onto my hand, and there you go. We have a shot of
นี่ไงปกติคนใส่มงก็จะอยู่บนมงกุฎ
มันเป็นอย่างนี้
แต่อันนี้เราถือแบบนี้
on the head.
ของกูเป็นอย่างนี้คนเดียวเลยในโลก
เออเป็น
Hand. She placed the crown onto my hand, and there you go. We have a shot of
นี่ไงปกติคนใส่มงก็จะอยู่บนมงกุฎ
มันเป็นอย่างนี้
แต่อันนี้ เราถือแบบนี้
on the head.
ของกูเป็นอย่างนี้คนเดียวเลยในโลก
เออเป็นคนเดียวในโลกนะได้รางวัลแต่ว่าไม่ได้เอามงกุฎใส่บนหัวแต่ว่าใส่บนฝ่ามือ
เก๋มาว่า
เพราะพี่ลูกเกดติดให้กูไม่ได้ค่ะ
เออ นะฮะ อันนี้คือเราจะเห็นภาพในหนังสือเล่มนี้ ถ้าใครอยากดูภาพวันที่มง
ซื้อค่ะ
วันที่มง
ซื้อค่ะ
ต้องต้องอุดหนุนหนังสือมิวกี้
ใช่ค่ะใช่ที่ไม่กล้าเอารูปคุณลูกเกดไว้ในนี้เพราะกลัวโดนลิขสิทธิ์
ค่ะ
อ่า
ค่ะ กลัวโดนเขาเรียกค่าเสียหายเนาะ
อันนี้คือพูดในเรื่องของมุมมองของต้นแบบ อันนี้มาพูดในเรื่องของมุมมองความรักดีกว่า คือว่าตูมเชื่อว่าหลาย ๆ คนเนี่ยรวมทั้งว่าตูมเองก็สนใจ เราเป็นคนชอบยุ่งเรื่องส่วนตัวของคนอื่นอยู่แล้ว ถามคุณมิวกี้เลย มุมมองความรักสถานะหัวใจเป็นอย่างไรบ้างตอนนี้
ตอนนี้ดีค่ะ ตอนนี้ดี ตอนนี้ดีขึ้นนะคะ หมายถึงว่าสุขภาพใจดีขึ้นมากๆค่ะ ก็ดีค่ะ
ก็สั้นๆเลยค่ะ ถ้าแปลก็ so how's your love life doing? Good ค่ะ จบ จบ
เอายังยังไม่ให้จบ งั้นผมถามเลยฮะ
อ่ะเข้าลึกค่ะ
มุมมองความรักของคุณในอดีตกับวันนี้มันต่างกันไหมครับ
เจาะค่ะ
เอ่อก็ก็ไม่ต่างก็ไม่ต่างมิวกี้ก็ยังคงเชื่อว่ามันต้องมีสักคนเหรอวะที่แบบรักเราจริงๆอะไรอย่างเงี้ยเออเพราะว่าแหมเราก็แบบนะนะนะอย่างเงี้ย
อืม เออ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 
เออมันก็ต้องมีแหละมันก็
เออเราเราสับเราสับ
เออ เราอย่างงี้ไง
อ่ะเรายกมงกุฎขึ้นอย่างนี้แล้ว
เออมันก็ต้องมีนะคะในเรื่องของความรักอะไรเงี้ยคือมิวกี้เป็นคนเชื่อว่าคือชีวิตเราอะขับเคลื่อนด้วยความรัก
อ่ะถูกต้อง
ถูกต้องค่ะแล้วก็รู้สึกว่าถ้าเราเจอคนหนึ่งที่เขารักเราจริงๆในแบบที่เราเป็นโดยที่ไม่ได้หวังอะไรจากเราอะไรเงี้ยมันก็คงเป็นความรักที่ดีมากๆแล้วก็ support ซึ่งกันและกัน
อืมครับซาร่าครับ
ค่ะ so um, let's get into detail about love. So Kumatu was asking, do you look at love differently now from the past and today? Basically, uh, Kun Milky was saying, no, I don't look at it differently. I still look at it the same. Uh, she still believes that there is someone out there who would love me truly and that life is driven by love. Uh, having a good love life doesn't have to be someone who would come and take benefits of you or advantage of you. Um, it could just be someone who would support you.
อืมนะฮะจริงๆมิวกี้ตอบครบแล้วนะ แต่ขออีกหนึ่งคำถามได้ไหม
โอ๊ย
ความรักที่ดีของผู้หญิงที่ชื่อมิ้วกี้ไปรยาคืออะไรครับ
ความรักที่ดีของมิวกี้นะคะขอไม่พูดถึงใน part ของแฟนก่อนละกันเป็นสำหรับมิวกี้คือเพื่อนที่คอยอยู่เคียงข้างกันแล้วก็ให้กำลังใจกันมิวกี้เป็นดูภายนอกคือผู้หญิงที่แข็งแรงมากๆค่ะแต่ว่าสภาพจิตใจมิวกี้เนี่ยค่อนข้างแย่มากๆรวมถึงปีที่แล้วมันหนักมากจริงๆอะไรเงี้ยค่ะจนตอนนี้มิวกี้ต้องถูกการรับรักษาเพื่อที่จะรักษาหัวใจตัวเองแล้วก็แผลใจตัวเองให้มันดีขึ้นอะไรเงี้ยแล้วก็เลยรู้สึกว่าความรักจากคนที่อยู่ตรงเนี้ยที่ให้เราอ่ะมันคือความวิเศษที่เงินก็ไม่สามารถซื้อได้เงินไม่สามารถซื้อความรักได้นะคะแล้วก็ทุกครั้งเลยไม่ว่าจะอะไรก็ตามแล้วเพื่อนๆทุกคนพี่ๆทุกคนมา support เราอ่ะอันนี้คือสำหรับมิวกี้คือมันยิ่งใหญ่มากๆมากๆถึงมากที่สุด
ซาร่าครับ
So what's the definition of good love? She's not gonna get into details of uh, a boyfriend aspect, but uh, I want to talk about my friends, my friends who has been giving me the greatest support, and um, I might look like a very strong, I might come out as a very strong woman who can take care of herself, but little that you know, I am not doing so well last year, and I think all of you have known it. And I was in a very, very bad shape, but the love from all my friends, from people around me, had really, really helped me. The support that you gave me is something big and is something that money cannot buy.
อืมนะฮะสุดยอดนะเป็นคำตอบที่ดีนะครับเอางี้ขอถามอะไรนอกสคริปต์ต่อเนื่องเลยแล้วกันฮะ
เอาเลยเพื่อน มีอะไรอีกมะ
มี
เอามา
สมมุติว่าเราเห็นมิ้วกี้และเราอยากประสบความสำเร็จแบบมิ้วกี้ ซื้อหนังสือเล่มนี้แล้วประสบความสำเร็จเลยไหม
คิดว่ามีส่วนช่วยให้ให้บางบางบาง part ของชีวิตมิวกี้
อ่าฮะ
เหมือนบางคนที่กำลังโอเคเดี๋ยวมิวกี้ขอเปิดเปิดไปที่หน้านี้นะคะซึ่งเป็นหน้าที่เอ่อคุยกับคลาร่าไว้นะคะ
ครับผม หน้าไหนเอ่ย
มันหลายหน้าเกิน
หน้าคุณเอแคร์จือปากคุณมาตรงเวลาฮะอ่ะเดี๋ยวหน้าไหนนะฮะ
แป๊บนึงนะ มันจะมี มันจะมี มันจะมี
ร้อยแปดสิบสามพูดไปเรื่อยนะเอแคร์นะไม่ใช่นะเออ turning point ใช่ไหม
อันนี้ใช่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 ค่ะ ใช่ค่ะ
โอเค
หน้าหน้าที่ห้าสิบนะคะนักเรียนเปิดไปพร้อมกันค่ะ
หน้าที่ห้าสิบ นักเรียนเปิดนะฮะ
หน้าที่ห้าสิบนะคะ
รูปที่คุณมิ้วกี้รูปนี้ใช่ไหมนี่
ใช่ค่ะ อันนี้เอแคร์ซื้อให้นะคะ
อ่า
วาย เอส แอล กระเป๋าค่ะอ่า
เออโอ้โหเนี่ยเห็นไหมได้ซีนใหญ่เลยเพราะว่าเปิดหน้าตัวเองซื้อให้เขาในเรื่องในในพารากราฟนี้คุณพูดถึงอะไรครับคุณมิ้วกี้
มิวกี้พูดถึงว่าตอนที่เรายังเด็กอ่ะ เราของของมิวกี้อะค่ะ เหมือนชีวิตมันเร่งรัดมิวกี้ไปหมดเลย ให้ฉันต้องทำอันนั้นทำอันนี้อ่ะ
อ่ะฮะ
มันเหมือนโลกมันทำไมมันเร่งรัดเราจังให้เรารู้สึกว่ากูต้องเป็นอะไรสักอย่างวะกูต้องทำอะไรสักอย่างวะอะไรเงี้ย จริงๆแล้วอยากจะบอกว่าในนี้เขียนเอาไว้ว่ามิวกี้อยากให้คนที่เจอปัญหานี้อยู่นะคะ เอาเวลาชีวิตของอย่าเอาเวลาชีวิตของใครมาเปรียบเทียบกับของตัวเอง
ครับผม
อันนี้เป็นเรื่องที่สำคัญมาก เพราะว่ามิวกี้เคยเป็นอย่างนั้น
คือเราเอาตัวไปเปรียบกับคนอื่น
ใช่ เช่นแบบ อย่างตอนนั้นเราไม่ได้เปรียบว่าทำไมคนนี้ประสบความสำเร็จนะ แต่เราแค่เปรียบว่าทำไมเขาสบายจังเลย แล้วทำไม
อ่ะ เรา
เราเหนื่อยจังเลย
อืม
ในวัยแบบสิบกว่ายี่สิบอะไรเงี้ย
เออ
ใช่ แล้วก็ ตอนนี้ก็เลยอยากจะบอกทุกคนว่าจริงๆแล้วอะเราไม่ต้องเร่งรีบมันขนาดนั้นนะคะ
ครับ
การคำว่าประสบความสำเร็จอะมันไม่จำเป็นต้องเร่งรีบจะเอาให้มันได้เดี๋ยวนั้นหรือเดี๋ยวนี้แค่เราให้เวลากับตัวเราเอง
อ่าฮะ อืม
ไม่กดดันตัวเองมากจนเกินไป
อืม
แล้วพอเราไม่กดดันตัวเองมากจนเกินไป มันก็จะทำให้เราอะค่ะ มองเห็นหนทางว่า อ๋อ ลองไปเรื่อยๆ อันนี้คือใช่ อันนี้คือไม่ใช่แต่ของเราอะมันถูกเร่งมา
อืม
นึกออกปะเราก็เลยอยากให้ทุกคนรู้ว่าอยากให้ทุกคนอะเอาข้อนี้ไปใช้ว่า ค่อยๆเป็นค่อยๆไป
ใช่
แล้วก็ลองผิดลองถูกไม่เป็นไร
อืม
ไม่มีใครมันไม่มีใครว่าเราอะนึกออกปะเราก็แค่ทำให้มันดีที่สุดแค่นั้นเอง
อืม พูดง่ายๆก็คือเหมือนมิ้วกี้เนี่ยหยิบ part ที่หลายๆคนอาจจะมองว่าอุ๊ยมิ้วกี้ประสบความสำเร็จแน่ๆในความเป็นจริงแล้วเนี่ยมิ้วกี้ถูกบังคับและเร่งให้สำเร็จนะ
ใช่ค่ะใช่ใช่ใช่ ถูกต้อง
พูดง่ายๆถ้าเกิดเปรียบเป็นพืชพันธุ์เนี่ยเหมือนเราโดนใส่ปุ๋ยเร่งให้โตเลยนะ
ถูกถูกถูก
ใช่ไหมฮะแต่มัน
นมเลยใหญ่เพราะว่าเหมือนถูกใส่สาร
แต่มันก็ไม่ได้หมายความว่าทุกคนจะใหญ่เหมือนเรา
ถูกต้อง
หมายถึงว่าจะเติบโตมาใหญ่เหมือนเราเพราะฉะนั้นเนี่ยเราเลยทำไมถึงควรที่จะเปิดใจและอุดหนุนหนังสือเล่มนี้
ใช่ค่ะ
เราจะได้เห็นว่าจริงๆแล้วเนี่ยการวางแผนหรือว่าการไม่กดดันตัวเองหรือว่าไม่เร่งรีบที่จะเจริญเติบโตและสำเร็จเนี่ยอาจจะเป็นส่วนที่ทำให้คุณไปสู่หนทางความสำเร็จได้ไวกว่าเดิม
ใช่ค่ะได้ไวกว่าเดิม
ครับผม
So in this book, we emphasize on page fifty uh, about success. So Milky was saying that when she was about ten, ten to twenty years old, she feels like she was just a young girl, but she was questioning of why the world is rushing for me to find out actually what I want to be to grow up. Why can't we just let things go the way it is, let it be, don't compare your life, you know, to other people's life. I mean, she, I used to do it too. And um, it's not because of I'm looking at that person that why is she rich? It's more of like I'm looking at that person of why are they so comfortable and why do I have to be this tired? And the word success for everybody is just different. The definition of success is just different. Let time go, time will tell. And um, there's no rush in doing things. You don't need to rush to grow up or figure things out or what you want to do. Just basically do your best.
นะฮะงั้นโอ้โหเมื่อกี้เราแอบเปิดมาเห็นหน้าห้าสิบสองชอบคำนี้มากเลยแล้วความเก่งวัดกันที่ตรงไหนเออนี่อยากรู้เหมือนกัน
จนถึงทุกวันนี้ทุกคนก็มิวกี้เชื่อว่าทุกคนก็ยังตอบไม่ได้ว่าความเก่งวัดที่ตรงไหนถูกปะบางคนบอกว่าฉันมีเงินร้อยล้าน
ใช่ ถูกต้อง อ่ะ
อันนี้คือความเก่งของฉัน
อ่ะ
ฉันมีใบปริญญาห้าใบอันนี้คือความเก่งของฉัน
ครับ
ฉันมีวัตถุข้าวของมากมายอันนี้คือความเก่งของฉัน
อืม
ถูกปะความเก่งของแต่ละคนสำหรับมิ้วกี้มันไม่ได้วัดได้จากรถบ้านกระเป๋าหรืออะไรก็ตามไม่ใช่สำหรับมิ้วกี้นะแล้วก็ถ้าถามมิ้วกี้ว่ามิ้วกี้เก่งเรื่องอะไร
ฐานะอืม อ่ะมิ้วกี้เก่งเรื่องอะไรดีกว่า
เราว่าเราเก่งเรื่องความพยายาม
โอ
ความพยายาม
้ คุณมิ้วกี้ตอบมาแล้วนะครับว่าหลายๆคนอาจจะเก่งเรื่องการหาเงินเรื่องการทำงานเรื่องการคิดค้นเรื่องการวิจัยอะไรก็ตามแต่มิ้วกี้เก่งเรื่องความพยายาม
ใช่ค่ะ
ซึ่งมนุษย์ทุกคนต้องมีสิ่งนี้นะ
ต้องมีต้องมีค่ะ
เพราะถ้าความพยายามอยู่ที่ไหน
ความสำเร็จอยู่ที่นั่น
ความสำเร็จก็อยู่ที่นั่น นะฮะนะครับ
So who do, um, how do we define uh, what are we good at? Who's better at this or that? What are you good at? Actually, the, the answer is I can't tell you who's better Or what you're good at. Some people ha- might have um, assets. Some people have lots of money, lots of this and that, but like, you know, everyone is different. But for me, I know that what I'm good at, I am good at trying. So I'm really good at this, and with me trying will comes with success.
อืมนะฮะสุดท้ายแล้วครับเพราะว่าเวลาเราจำกัดนะเพราะเดี๋ยวเราจะมีกิจกรรมอีก เดี๋ยวจะมีการแจกหนังสือทั้งหมด สิบ รางวัลนะฮะแจกกันตรงนี้เลย ไม่ใช่แค่เฉพาะคนที่มาอยู่ในงานตรงนี้นะครับ คนที่อยู่บริเวณรอบงานนี้ก็สามารถร่วมสนุกกับเราได้
ใช่ค่ะใช่
เดี๋ยวเราจะมีคำถามง่ายๆน่ารักน่ารักสอบถามแล้วก็ใครตอบถูกก็คือรับรางวัลไปได้เลย
อ่า
นะฮะแต่ว่าก่อนที่จะไปเข้าสู่กิจกรรม แล้วก็ส่งตัวคุณมิ้วกี้ให้ไปมอบลายเซ็นแล้วก็ถ่ายรูปกับแฟนๆส่งตัวต้องใช้คำว่าส่งตัว
ส่งตัวเลยเหรอ
ถามคำถามสุดท้ายเลยแล้วกันครับ
ค่ะ
ว่าทำไมเราควรถึงจะเปิดใจและอ่านหนังสือเล่มนี้ของมิ้วกี้ไปรยา
ค่ะคิดมิวกี้คิดว่าหนังสือเล่มนี้นะคะ มีประโยชน์ในหลาย ๆ เรื่องนะคะอ่าสำหรับหลาย ๆ คนที่กำลังอาจจะยังสับสนกับตัวเอง เหมือนเราเราเคยเป็นเราเคยเป็นคนแบบนั้นว่าแบบเอ้ยเราจะเอายังไงดีนะ บางครั้งแค่คำพูดหรือว่าบางบาง part ของชีวิตมะตูมที่มะตูมเล่าให้เราฟังอ่ะ
ฮะ
มันเปลี่ยนชีวิตเราได้เลย
อืม
เราคิดว่าหนังสือเล่มนี้ก็เป็นแบบนั้นเหมือนกันค่ะ
อ่าเพราะฉะนั้นแล้วอย่างที่บอกยังย้ำอีกครั้งนะครับว่าบางทีเส้นชัยและความสำเร็จมันอาจจะไม่ได้สอนเราเท่ากับระยะทางและประสบการณ์ในการเดินทางมาถึงจุดนั้น
ถูกต้องค่ะ
เพราะฉะนั้นแล้วทุกท่านครับปรบมือดังๆให้กับมิ้วกี้ไปรยาครับโอเค ขอบคุณมากที่หวีฮะเสียงดังมากๆ